ได้ชะอมมาจากบ้านสวนนะคะ เป็นชะอมที่ปลูกเองที่บ้านที่ต่างจังหวัดและญาติเอามาให้ มีชะอมสดๆแบบนี้เราก็ต้องทำไข่เจียวชะอมค่ะ หรือชะอมทอดไข่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำกันกินกับน้ำพริกกะปิ เข้ากันเข้ากัน อันดับแรกคุณก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็รูดออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงการทอดว่าทำแบบไหน ไปกันเลยค่ะ
ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ 2 ฟองนะคะ วันนี้ใช้ไข่เป็ด 1 ไข่ไก่ 1 ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เท่านั้นเอง จะไม่ใส่ซีอิ๊วอะไรให้มันเกิดกลิ่นที่มันแปลกปลอมอะค่ะ เราก็จะใส่แค่นี้ แล้วก็จะใช้ส้อมตีตีตีไข่ให้แตกพร้อมกับตัวใบชะอมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตั้งน้ำมันใส่กระทะใช้ไฟอ่อนนะ อย่าแรง ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะไหม้นะคะ แล้วตรงกลางมันจะไม่สุก เราก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะชะอมให้มันแผ่ๆออก หลังจากนั้นทอดกลับสองด้าน เทใส่เขียงแล้วเอามีดหั่นแบบนี้เพื่อเป็นชิ้นลูกเต๋าพอดีคำให้มันกินง่าย เธอนี่แหละคือชะอมทอดที่ฉันกินมาตั้งแต่เด็กและฉันก็ชอบซะด้วยสิ
นี่ไงจ๊ะ ชะอมทอดไข่นะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นพร้อมกิน อร่อยจังเลย ไปกินข้าวกันเถอะทุกคน